เบิร์ด หยิบไอ้นั่นให้กูหน่อยดิ
องุ่นนะ
มึงคำก็องุ่นสองคำก็องุ่นกูบอกว่าไอ้นั่นไม่ใช่องุ่นมึงลืมมันไม่ได้เหรอรักแรกพบเหรอฮะอีองุ่นเนี่ยอะไรนักหนามันมีดีอยู่กูตรงไหนแล้วมือถือมึงเล่นจังมึงแอบคุยกับมันใช่ไหมฮะอีองุ่นเนี่ยหยิบรีโมทให้หน่อยดิ
อะไร นี่ไง
ใช่ นี่ไง
ก็นี่ไงแต่ถ้าอยู่ตรงนู้นก็นั่นไง
นั่นไงอยู่นั่นไง
ไหนอะไทเทอยู่นั่นไง
ไหนไอ้เอ้า แล้วนี่ปัญหาอะไรกลับบ้านช้าเนี่ยฮะ
งานมันเยอะกลับเร็วไม่ได้เจ้านายเข้มงวด
กี่งวดละฮะที่มึงค้างจ่ายในกี่งวดละ
เออกำลังเมื่อยเลยมางวดให้หน่อยดิ
ตรงไหนจ๊ะพี่
ไอ้ตรงนี้
นั่นนั่นมันนวดมึงเลิกดูเลยนะเพจผ่ามอะ
กูไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
กูไม่เลิก
จะเลิกไม่เลิก
เป็นตายร้ายดีก็ไม่เลิก
ทำไมไม่เลิก
ก็ลมมันเย็น เก็บของดีกว่ารำคาญลงแล้ว
เถียงคำไปตกฟากแล้วมึงไง
ตกฟ้าก็ตายเลย
แล้วนี่มึงเก็บของกันไปไหนเนี่ย
ไปหาลูกค้าต่างจังหวัดต้องค้าง
ค้างคาวหรือว่าค้างคืน
ค้างข่าววันใจช้ำรู้
อ้าวจ้ะ
มนุษย์ค้างข่าว
โอ๊ยมึงจะบินไปค้างไหนเนี่ย
บิดไปค้างคืนไง
แล้วนี่มึงจะบินไปมึงเติมน้ำมันแล้วเหรอ
ไปเติมแล้วแต่เติมไม่ได้มีปัญหาที่หัวใจ
ผัวจ่ายก็ใช่ไงผัวต้องจ่าย ทำไมมึงให้กูจ่ายหรือไง เสียงอะไรวะ
ปอเต็กตึง
นี่มึงตึงอีกแล้วเหรอมึงดูได้ข้าวของจะหมดบ้านมึงตึงไม่เลิกเลยเหรอโอ้ยมึงดูผัวบ้านนู้นสิผัวยายจงอ่ะโอ้ยรักเมียดิบดีให้เงินเดือนเมียละสี่ห้าแสนมึงดูผัวกูสิคนจริงๆทำอะไรไม่ได้ครึ่งเขาเลยเนี่ยมองทำอะไร สำนึกสิสำนึกบุญคุณเมียสำนึกสิมึงไม่นู่นนู่นนู่นไปดูผัวข้างบ้านนู้นทำอะไรกันบ้างกราบเมียเช้ากราบเมียเย็นเอะอะให้เงินให้เงินมึงเนี่ยเคยมี
Can make all this world seem right.
แต่เอาเงินมาจากไหนหรอ
หุบปากแล้วฟังดีๆนะ เอส ซี บี เขามีสินเชื่อรถคือเงิน My Car My Cash เปลี่ยนรถเป็นเงินก้อนได้ไม่ต้องขายรถ รถยังมีขับ ครอบครัวเราจะได้มีเงินมาหมุน ให้วงเงินสูงสุด ห้าล้านบาท ผ่อนสบาย เริ่มต้นเพียงแสนละห้าสิบแปดบาทต่อวัน รถผ่อนอยู่ก็ขอสินเชื่อได้ มานี่ดิ ชอบรีดผ้าเหรอ
อืม
เดี๋ยวลงทุนเปิดร้านซักรีดให้นะ เราจะได้มีเงินใช้หนี้กัน
โอ๊ย อีคนบ้าอีคนน่ารักขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รัก ไปซื้อเครื่องซักผ้าเพิ่มดีกว่า
อืมก็ดีนะ ซักมือจนเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
ที่ชู่อยู่นั่น